และแล้วเราก็เจอไอ้เจ้าปลิงทะเล โหย ตามหามันนะ เกือบมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย กว่าจะเจอ มันนอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ นี่ ตัวมันนิ่มๆ ยาวๆ ดูดิ ดูดิ อืมไปดู จะพลิกตัวมันดูว่ามันเป็นไงด้วย อืม เหมือนตัวหนอนอ่ะ ตัวด้วงอะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม เดี๋ยวจะเอากลับไปบ้าน เก็บใส่กระมังก่อน ที่นี่หนาวมากตอนเช้าอุ้ย บอกตรงเลย มือนี่ชาไปหมดเลยอ่ะ นี่ เอาใส่กระป๋อง เดี๋ยวจะเอาไปลองกินสดดู ครั้งแรกเนาะ ดูหน้าตามัน <laughs> ไม่ชวนกินเลยอะ แล้วแฟนก็ไม่ทำความสะอาดให้ เพราะว่าเขาบอกเขาไม่กินอ่ะ อยากกินก็ทำเอง กำลังชั่งใจอยู่เนี่ย หลังจากที่เรา ล้างมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ล้างด้วยเกลือ ล้างด้วยน้ำนานมาก ตัวมันหดอ่ะ เหลือตัวนิดเดียวเอง เพราะว่าเราล้างด้วยน้ำก๊อกอะเนาะ น้ำธรรมดา เป็นน้ำเย็นนะเนาะ ไม่รู้ <laughs> ล้างไปล้างมาตัวหดเหลือตัวแค่เนี้ย ก็ เดี๋ยวจะลองมากินสด เนาะ จะลองดูว่ามันเป็นแบบไหน แต่ไม่ได้กินหมดนะ <laughs> กินสักชิ้นสองชิ้นก็พอ กับไอ้เนี่ย ไอ้ซอสโชยุของ ญี่ปุ่นนะเนาะ ลองดู นะ โอเค นี่ไอ้ โชยุ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เราก็ จะมาหั่นมัน เนื้อมันออกแข็งๆหน่อยนะ เพราะว่าเรา ล้างมันด้วยน้ำก๊อกที่เนี่ย แล้วมันเย็นน่ะ น้ำเย็นน่ะ มันก็เลยหดตัวเล็กลง แล้วก็ เนื้อมันแข็งด้วย เดี๋ยวให้มันเข้ากันนิดสักนิดนึงก่อน คิดว่าโอเคแล้วนะ เดี๋ยวจะลองกิน ปลิงทะเลสดๆครั้งแรก ไม่ นี่ถ้าเนื้อมันไม่แข็งนะ มันคงจะอร่อยลื่นมากเลยอะ ทีนี้เพราะว่าเรา ล้างมันด้วยน้ำเย็นนะเนาะ เดี๋ยวข้างหลังอะ ถ้าเจอมันอีกเนาะ ก็จะทำความสะอาดมันที่นู่นเลย ที่ทะเลเลย มันจะได้ตัวนิ่มๆ ล้างด้วยน้ำทะเล ทำผิดสูตรไปหน่อยเนาะ ไม่รู้ว่า ก็ ทำความสะอาดอะไรก็ดูจากใน YouTube หมดแหละ เห็นก็ล้างด้วยเกลือก็ขัดขัดขัดอยู่ตั้งนานนะ จนได้นี่มาเนี่ย เนื้อมัน อันนี้มันจะแข็งหน่อยนะ แต่ไม่มีกลิ่นคาวนะ หรือว่าเป็นเพราะเราล้างด้วยเกลือบ่อยโอ้ นี่ล้างน้ำอยู่ตั้งนานนะ อืม อาจจะกินไม่ค่อยอร่อยนะเพราะว่าเนื้อมันแข็งมาก แต่เราก็กินได้ อืม มีเสียงกรุบกรุบกรุบ โอเค เดี๋ยวนี้เอาไว้ลองทำ อ่าเหลืออีกชิ้นนึง เอาไว้ลองทำอะไรที่แบบว่าเรียกว่าพวกเป็นต้มพวกอะไรมากกว่าดีกว่าเนาะ กินสดๆอันนี้มันไม่ work อะเพราะว่าเนื้อมันแข็งมาก เดี๋ยวลงทะเลใหม่แล้วก็ไปมองหามันใหม่ <laughs> ตอนนี้ก็ได้กินละปลิงทะเลสด รู้แล้วมันเป็นไง ก็ไม่มีกลิ่นคาวมีอะไรเลยรสชาติอร่อยอยู่นะ ลื่นๆคอดิ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าลงไปทะเลอีกรอบแล้วเจออะไรใหม่ๆแล้วเดี๋ยวจะเอามาฝากก็กัน โอเคสวัสดีค่ะ